โถโถโถ พวกอ่อนหัด ยังไงก็เสนองานไม่ผ่านหรอก โง่เอ้ย
วันนี้ที่ผมเรียกพวกคุณมาเนี่ยผมมีโปรเจกต์มาให้พวกคุณทำกัน โดยที่ผมจะกำหนดหัวข้อมานะ นั่นก็คือ เราจะทำยังไงให้ลูกค้ากลับมาสนใจ เข้าถึงสินค้าได้มากขึ้น และให้ติดใจกลับมาใช้บริการของเราอีก พวกคุณพอทำได้ไหม
ได้ค่ะ
ทำได้ครับ
อ่าผมฝากไว้ด้วยแล้วกัน
เนี่ย งานพวกเนี้ยฉันเคยทำมาก่อนรับรองว่าถ้าพวกเธอทำตามที่ฉันบอกอ่ะผ่านแน่นอนเรียนมันน้อยกันเนี้ย
แต่ฉันว่าเนี่ยเราควรจะฟังความคิดของทุกคนก่อนดีไหม บางทีเนี่ยความคิดของแกเนี่ยมันอาจจะมีอะไรที่ต้องเพิ่มเติมอีกก็เป็นได้นะเว้ย
ฟังใครอีกล่ะก็บอกแล้วว่าฉันน่ะเคยทำมาก่อนประสบการณ์งานฉันเยอะกว่าพวกแกอีกด้วยซ้ำ
เธอก็พูดแรงไปนะ เรียนมาน้อยเรียนสูงจบสูงไม่เกี่ยวกันหรอก พวกเราก็อยากทำงานให้มันออกมาดีป่ะ จะเอาไอเดียคนเดียวมันก็ไม่ได้ไหม ไม่งั้นจะเรียกว่าทำงานเป็นทีมเหรอ
โอ๊ยทำไมล่ะจ๊ะฉันดูไม่น่าเชื่อถือขนาดนั้นเลยเหรอก็เป็นคนพูดตรงๆแบบเนี้ยจะทำไม
พอพอแคท แกก็หัดฟังคนอื่นบ้าง ไม่ใช่ว่าจะเอาแต่ความคิดตัวเองฝ่ายเดียว แยกย้ายกันเถอะ ไม่งั้นงานไม่ไปไหนมาไหนสักที อันนี้ขนาดยังไม่ได้เริ่มนะเนี่ย
เออ แก ฉันคิดว่าเราทำช่อง YouTube กันดีไหม ลูกค้าน่าจะเข้าถึงสินค้าเราได้มากขึ้นนะ แกว่าไง
อืมก็น่าสนใจนะ มันก็โอเคอ่ะ
ใช่ไหม
เราก็ลองใช้กล้องมือถือนี่แหละถ่ายไปก่อนแล้วกัน ฉันว่ากล้องมือถือมันก็โอเคอยู่นะเว้ย
พวกแกทำอะไรกันน่ะ
อ๋อ คือพวกเราเนี่ยกะว่าจะทำคลิปลงช่อง YouTube กันอ่ะ
เออช่วยอะไร
อ่ากล้องมือถือนี่แหละ
มือถือ คือพวกแกจะมาทำอะไรแบบนี้มันไม่ได้อะเพราะว่ามันต้องมี storyboard มีการวางแผนก่อนที่จะถ่ายทำไม่ใช่มาทำอะไรมักง่ายแบบนี้ มีสมองไว้แค่กั้นหูกันเหรอจ๊ะ ปัญญาอ่อนอยู่นะบางทีอะ
พวกเราก็แค่เสนอไอเดียไหมอะ แค่คิดไว้ แล้วที่ทำอะก็แค่ทดลองก่อน แกเป็นไรมากปะเนี่ย
ทดลองเหรอ แล้วงานอะเมื่อไหร่มันจะเสร็จอะ ฉันเห็นว่าพวกแกเนี่ยงกงกเงื่อนๆชักช้ากันมานานมากแล้วนะไม่ทันการห่วยว่ะนี่เหรอทำงานเป็นทีมนี่โกงไม่กินมาแล้วกลับก่อนล่ะ
เอ้า เป็นอะไรของมันวะ มันคิดว่ามันเก่งเหรอ
เออช่างมันเถอะ แคทมันก็เป็นคนพูดจาโผงผางแบบนี้แหละอย่าไปใส่ใจเลย
ที่ผมเรียกพวกคุณมาเนี่ย ผมอยากถามว่างานเป็นยังไงกันบ้าง
อ่าผ่านไปด้วยดีค่ะหัวหน้าแต่ตอนนี้กำลังคุยกันอยู่ค่ะว่าจะเอาอะไรเพิ่มเติมหรือว่าเสริมอีกไหม
เออเจ้านายคะแต่ฉันคิดว่ามีอะไรที่ต้องเพิ่มอีกหลายอย่างมากเลยค่ะเพราะว่า งานกากๆแบบเนี้ยใครก็ทำได้ ห่วยมาก
อ้าวยังไงกัน พวกคุณไม่ได้ทำงานด้วยกันเหรอ
เอ่อคือ
ไม่รู้ว่าพวกเขาอยากจะทำงานกับฉันไหมอะนะคะเพราะว่าฉันเสนออะไรไปก็ไม่มีใครจะฟังเลย พวกโง่แบบซ้ำซากไม่มีการพัฒนา
คือมันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับหัวหน้า คือพวกเราเนี่ยอยากจะทำงานกันเป็นทีม โดยที่ให้ไอเดียของแต่ละคนเนี่ยเข้าด้วยกันได้ครับ แต่คือแคทเนี่ยเขาไม่ยอมฟังอะไรใครเลย เอาแต่ความคิดของตัวเอง
เอ้าก็ฉันบอกพวกเธอแล้วไงว่าฉันเคยทำมาแล้ว พวกแกก็ไม่ได้คิดที่จะฟังฉันเลยแล้วก็ที่สำคัญนะ ฉันมีอายุงานมากกว่า ช่วยให้เกียรติกันด้วยนะคะ
เอ้าทำไมพูดแบบนี้อ่ะเป็นเพื่อนกันมาก็หลายปีทำงานร่วมกันมาตั้งเยอะทำไมมาพูดแบบนี้อ่ะ
อืมอะไรของพวกเธอเนี่ยโตๆกันแล้วไม่ใช่เด็ก จะมาทะเลาะอะไรกันแบบเนี้ย ไปปรับความเข้าใจกันใหม่นะ งานจะรอดไหมเนี่ย
รอดแน่นอนค่ะถ้าให้ฉันเป็นหัวหน้าทีม นำพวกลูกกระจอกพวกนี้ทำงาน
เอ้าว่าใครลูกกระจอก พูดตรงๆแรงๆแบบนี้คิดว่าเป็นคนจริงใจเหรอ
พอพอพอ ไม่มีใครเป็นหัวหน้าใครทั้งนั้น ไปเตรียมงานให้เสร็จภายในสองวันนี้ เข้าใจใช่ไหม
ทราบค่ะ
ทราบค่ะ
เฮ้ยเสร็จสักทีนะ ช่อง YouTube อี พี แรกของเรา เธอว่าไงวะจ๋า
เจ๋งดีอะแก ฉันว่านะ งานของทีมเราอะหัวหน้าต้องชอบแน่ๆเลยว่ะ
อืม เออ แต่เราคิดว่าเนี่ย ลองเอางานเนี่ยไปให้แคทดูก่อนดีไหม เผื่อว่าอาจจะมีอะไรเพิ่มเติมอีกก็ได้
จะดีเหรอวะแก แค่มันปากหมาจะตายอะมันคงด่าเราแน่ๆเลยว่ะ ไม่เคยช่วยอะไรเราเลยอะไม่เคยทำอะไรอวดเก่งเบ่งใส่เราตลอดเลย ดูสิวันส่งงานอะมันจะพูดไม่ออก
เออนะ ยังไงเราก็ทีมเดียวกัน
งั้นก็ได้ ดูสิมันจะมีไอเดียอะไรมาอีกไหม
อืมเอ้ยนั่นไงแคทมาพอดีเลย แคทดูหน่อยสิ นี่ผลงานของเรา ช่วยดูหน่อย
ไหนสิ อืม นี่น่ะเหรองานพวกเธออะ ใช้หัวหรือใช้หัวแม่เท้าคิดอะ ห่วยแตกมาก เด็กอมมือก็แบบทำได้ปะงานแบบเนี้ย แล้วที่ไอเดียที่ฉันให้ไป ทำไมไม่เอาไปใส่กันน่ะ
มันจะมากเกินไปแล้วนะแคท
คือดูงาน ที่ฉันพูดฉันพูดผิดเหรอก็พูดตรงๆนะ
เฮ้ย ช่างเถอะแก แคทมันอาจจะเป็นคนอย่างนี้ก็ได้ ชอบพูดตรงๆ มันอาจจะไม่ได้มีเจตนาอย่างนั้นก็ได้เว้ย
เออวะ ตรงๆก็ตรงๆปะจีเรากลับกันเถอะ
เชิญค่ะ อ๋ออย่าลืมไปแก้มาด้วยนะงานน่ะ
เออ แก
เอ้าจ๋าว่าไง
เออ แก ทำไมแกต้องปล่อยให้ยายแคทมันพูดให้เราแบบนั้นวะ ฉันไม่ชอบเลยว่ะ ปากไม่ดีไม่พออ่ะแก ยังจะทำงานเอาหน้าอีก
เออน่าแคทมันอาจจะเป็นคนอย่างนั้น อาจจะเป็นคนที่นิสัยชอบพูดตรง ไม่อ้อมค้อม ก็ดีนี่ มันพูดอะไรออกมา มันจะได้ไม่ต้องคิดอะไรซับซ้อน
ปากหมาสิไม่ว่า
เออ เอาเถอะนา ว่าแต่งานน่ะ แก้มาหรือยังเนี่ย
เรียบร้อยแล้ว วันนี้ว่าจะไปเสนองานให้เจ้านายดูอะ
อืมโอเค
ใช่ไหม
งั้นเราเข้าออฟฟิศกันดีกว่า
ไป
อ้าวอย่าเพิ่งสิคะ ฉันนั่ง <laughs> เป็นไงอ่ะแก้งานกันเสร็จหรือยัง วันนี้แล้วสินะที่ต้องนำเสนอเจ้านายอ่ะ
เสร็จไม่เสร็จไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเธอเลยอะงานชิ้นเนี้ย เพราะฉันทำกับจีแค่สองคน
เอ่อไม่เนียนนะจ๊ะ ติ๊งใหม่ไอเดียทั้งหมดก็เป็นของฉันปะวะ อย่ามาเนียนเอางานแบบเอาหน้าคนเดียวนะฉันไม่ยอมหรอก
เออ เอาเถอะนะเธอสองคนไม่ต้องเถียงกัน รีบไปส่งงานที่ห้องหัวหน้ากันดีกว่า ไปกันเถอะ
ไปสิ โถเอ้ย อ่อนหัด ยังไงก็เสนองานไม่ผ่านหรอก โง่นี่
ปัญหาเหล่านี้จะหมดไป ขอแนะนำผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
อืม ผลงานใช้ได้ ค่อนข้างดีแหละ แบบนี้สิที่สมกับเป็นทีมเวิร์ก
ขอบคุณมากครับเจ้านาย
ไงล่ะพวกแก บอกแล้วว่าสุดท้ายยังไงก็ต้องผ่านไปได้ด้วยดีเพราะฝีมือฉันแท้
ใครบอกว่าเป็นเพราะแก เพราะฉันสองคนต่างหากละที่ทำงานเป็นทีมอะ เธออะวันๆไม่ทำอะไรคอยดูแต่เวลาที่จะเลิกงาน ตอนที่เสนอไอเดียเธอก็ขัดคนอื่นไปหมด เอาแต่ความคิดตัวเองแต่ไม่ทำอะไรเลยเนี่ยเหรอ คอยด่าคอยว่าให้ทีมตลอด ไม่ช่วยแต่กลับมาทำลาย นี่เหรอเขาเรียกว่าทำงานมาก่อนอะ
ๆทำไมแกมาพูดแรงๆใส่ร้ายฉันต่อหน้าเจ้านายอย่างนี้อ่ะ
ฉันก็เป็นคนพูดตรงๆแรงๆแบบเนี้ยทำไมเหรอ
นี่เธอ ฉันไม่เคยพูดแรงๆกับเธอแบบนี้เลยนะ
หรอ
เอาล่ะเอาล่ะ จากที่ผมเฝ้าสังเกตการณ์มาเนี่ยพฤติกรรมของทีมงาน แล้วก็ของคุณแคทเองด้วยเนี่ย ตลอดระยะเวลาทำงานคุณเนี่ย ชอบเอาเปรียบทีมงานไม่มีส่วนร่วมในงานจริง ตามที่คุณจ๋าพูดออกมาเนี่ย ยังไงคุณแคทอะ สมควรพิจารณาตัวเองด้วยนะ ผมขอตัวแหละ
เออคือเจ้าเจ้าเจ้านายคะ เออเออคือเจ้าเจ้านาย เจ้านายคะ
เป็นไงล่ะ บางทีอะที่แกพูดไม่คิดอะมันก็เกินไปนะ พวกเราเป็นเพื่อนแกนะเว้ย ที่ไม่พูดอะไรอะก็เพราะว่าแกเป็นคนแบบนี้ ถ้าต่อไปอะแกยังทำตัวแบบเนี้ยคงยังไม่มีใครอยากเป็นเพื่อนกับแกหรอกนะ จำไว้ อ๋อลืม ไปเขียนใบลาออกด้วยนะจ๊ะ